หัวใจสำคัญของโครงการบวรเนี่ยเป็นการเชื่อมประสานงานระหว่างบ้านวัดโรงเรียนหรือว่าราชการ ที่เรียกว่าบวรเดิมนะโดยมีที่มาก็คือทางมูลนิธิส่งเสริมยุวเกษตรกรไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีเนี่ยได้ทำบันทึกความร่วมมือกับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิรญาณและก็เครือข่ายความดีที่จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ย ก็เลยร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อที่จะนำศาสตร์ของพระราชา 9 มรรควิธีมาพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน แล้วก็เน้นไปที่จังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเน้นไปที่เด็กเยาวชน ประชาชนทั่วไปในจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งมีกลุ่มเป้าหมายจำนวน 1,020 คน อันนี้เป็นส่วนที่หนึ่งมีความสำคัญโดยเฉพาะเรื่องศาสตร์พระเจ้าอยู่หัวเรื่อง9 มรรควิธีถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของโครงการนี้นะฮะ
เรื่องแนวคิดโพทะเล มหาวิทยาลัยหรือภูทะเลมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นเรื่องที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ท่านทรงพระราชนิพนธ์เรื่องพระมหาชนกไว้ ทีนี้แก่นสารสำคัญของพระมหาชนกเนี่ยว่าด้วยเรื่องการฟื้นฟู ชุมชนสังคมประเทศชาติเนี่ย ฟื้นฟูให้ลุกขึ้นมาเพื่อพึ่งพาตนเองได้การพึ่งพาตนเองได้เนี่ยท่านได้เขียนแนะนำไว้9วิธีการ เรียกว่า9มรรควิธีนะครับในแต่ละวิธีเนี่ย คนจะต้องเข้าใจว่าแต่ละวิธีเนี่ยเหมาะสมกับการพัฒนาประเภทใด ลักษณะของกิจกรรมรวมทั้งกลุ่มเป้าหมายแล้วก็เลือกเอาไปทำ อันนี้ในหลักสูตรรวมเนี่ย9มรรควิธีเนี่ยคือหลักสูตรรวมของการก่อให้เกิดโพธิยาลัยหรือมหาวิทยาลัยซึ่ง โพธิยาลัยหรือมหาวิทยาลัยตามหลักการของพระองค์ท่านเนี่ยหมายถึงว่าไม่ได้ไปก่อสร้างไม่ได้ไปสร้างมหาวิทยาลัยสร้างนู่นสร้างนี่เป็นเรื่องของการนำหลักการไปก่อให้เกิดการเรียนรู้
ภาพที่เห็นโดยภาพรวมก็คือว่า เห็น ความเคลื่อนไหวของพี่น้องว่า มีความตั้งใจมีความกระตือรือร้นที่จะพัฒนาหมู่บ้านของตัวเอง และก็มีความ พร้อม มีความสามัคคี แต่อาจจะมากน้อยก็คือต่างกันบนฐานเดิมของแต่ละหมู่บ้าน
กระบวนการการทำงานเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่หลังจากที่ได้รับงบประมาณจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แล้วเนี่ย ก็มาในส่วนของการ ทำคู่มือ เป็นคู่มือที่จะทำงานโครงการนี้โดยเฉพาะหลังจากทำคู่มือเสร็จแล้วก็มีการฝึกอบรมวิทยากรกระบวนการ มีการฝึกอบรมแกนนำชุมชนมีการนำแกนนำที่ฝึกหรือผ่านการอบรมไปแล้วเนี่ยไปศึกษา เรียนรู้ที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องที่ศูนย์ภูมิรักษ์และก็วัดมงคลชัยพัฒนาเพื่อให้เกิดเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาหมู่บ้านชุมชนหรือการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนเนี่ย จากนั้นก็มาเขียนแผนงานโครงการจากแผนงานโครงการเสร็จแล้วก็ ในแผนงานโครงการนี่ก็จะไม่ออกจากไปจาก9มรรควิธีแล้วแต่บริบทของชุมชนว่าเขามีบริบทที่เหมาะสมกับมรรควิธีไหน ก็นำมรรควิธีนั้นไปแต่ในเรื่องของถนนสายวัฒนธรรมเนี่ยมีการตกลงร่วมกันว่าเราจะทำร่วมกันทั้งหมด60หมู่บ้านชุมชน จากนั้นก็มีการลงมือปฏิบัติ โดยศูนย์นี่ก็จะลงไปเชื่อมไป support ในส่วนของงบประมาณบ้างแต่ก็เป็นส่วนน้อยแต่โดยหลักแล้วก็จะอยู่ที่ชุมชน
ทางหมู่บ้านชุมชนทางด้านวัดโรงเรียนของเรามีความปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการนี้ เพราะโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีที่สุด อีกอย่างหนึ่งที่เราจะ ได้ทำโครงการนี้ได้ถวาย กับ สมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
สิ่งที่พบก็คือว่ามีกิจกรรมในเชิงของการพัฒนาเกิดขึ้นที่ชัดเจน ถ้าแยกก็จะเป็นสองส่วนหลักๆก็คือส่วนที่เป็นถนนสายวัฒนธรรมมีการระดมคนในชุมชน สนใจในเรื่องของศาสนาวัฒนธรรมแล้วก็มีการจัดระบบ ถนนมีการจัดระบบของการทำบุญ ที่เป็นการเริ่มต้นที่สวยงามและพอเพียง ส่วนที่สองที่เห็นชัดก็คือ มี การเริ่มต้น ทำในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง ในบางหมู่บ้านที่ยังไม่ได้เริ่มก็มีการริเริ่มบางหมู่บ้านที่เริ่มแล้วก็มีการสานต่อ อย่างเป็นกระบวนการ
ได้มาอบรมในครั้งนี้ก็ได้แนวทางหรือศาสตร์ของพระราชาในเรื่องของการถอดรหัสพระมหาชนก ในการนำไปใช้ ชีวิตประจำวันหรือนำไปใช้กับครอบครัวของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นการ ทำเกษตรพอเพียง ช่วย ครอบครัวลดราย จ่ายเพิ่มรายรับนะครับ
ภาพฝันใน3ปีข้างหน้าเนี่ยเราตั้งภาพฝันร่วมกันไว้ว่า ทุกเครือข่าย60หมู่บ้านจะมีโพธิยาลัยมหาวิชาลัยหรือภูทะเลมหาวิชาลัยในส่วนที่เป็นรูปแบบก็จะเป็นโคกภูคลองหนองนาป่าไร่โมเดลหรือโคกหนองนาโมเดล คือหมายความว่าจะมีการได้ พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไปสู่เรื่องของความพอเพียงสำคัญที่สุดก็คือจะรวมกันเป็นภูทะเลมหาวิชาลัยหรือโพธิยาลัยมหาวิชาลัยคือศูนย์เรียนรู้เนี่ยเป็นภาพฝันรวมกัน
ทั้งนั้นทั้งนี้สิ่งที่เรามั่นใจแล้วก็เห็นว่ามันน่าจะเดินไปได้อย่างยั่งยืนก็คือว่าแต่ละจุดจะมีพระผู้นำเนื่องจากโครงการนี้มันชื่อว่าบวรคือความร่วมมือระหว่างบ้านวัด รัฐหรือโรงเรียนและส่วนราชการต่างๆซึ่งก็เป็นไปตามนั้นโดยเรามีเป้าหมายที่เยาวชนเป็นการเพาะเม็ดเป็นการเพาะต้นกล้าหนุนเสริมให้เด็กและเยาวชนได้มีการแสดงออกผู้ใหญ่เป็นผู้หนุนเสริม ก็เห็นเป็นรูปธรรม
9 มรรควิธีที่ได้เรียนรู้ไปนะครับ ก็จะเป็น แนวทางการปฏิบัติการฟื้นฟูพัฒนาชุมชนของเรานะครับ
ทีนี้ในจากประสบการณ์ของผอ.ที่ลงมาทำงานที่อุบลประมาณ3 ปีที่ผ่านมาเห็นว่ามีต้นทุนสูงมากในเรื่องการที่จะเริ่มต้นนำเอาหลักการของโพธิยาลัยนะครับที่พระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชนิพนธ์ไว้เนี่ยมาใช้ในการเริ่มต้นในการพัฒนาความว่ามีต้นทุนสูงนี่หมายความว่ามีความร่วมมือกัน ของภาคส่วนต่างๆนะฮะเป็นการร่วมมืออย่างที่เป็นรูปธรรมที่เราเรียกว่าหลักการของบวร ที่ผ่านมาเนี่ย 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยศูนย์พัฒนาคุณธรรมป่าดงใหญ่วังอ้อเนี่ยเป็นศูนย์รวมอันหนึ่งที่ก่อให้เกิดความร่วมมือของประชาชนในจังหวัดอุบลราชธานีร่วมมือแบบบูรณาการแบบมีทั้งบ้านทั้งวัดทั้งราชการหรือโรงเรียนอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนี่คือต้นทุนที่มีอยู่ในการนำไปสู่การสร้างโพธิยาลัยที่จังหวัดอุบลนะครับ